สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน กับข้าวก็มีประมาณนี้แหละเนาะ กับข้าวเรา มีไข่เจียว ไข่เจียวแล้วก็ผัดบวบใส่หมูเนาะ นี่ สวัสดีครับ เรียก FC กินข้าวด้วยดิ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
แซ่บๆ แซ่บๆ แบบบ้านๆ ง่ายๆ FC ทุกคน กินคำใหญ่ๆ คำโตๆ วับ <laughs> ดูแม่กินข้าวมั่ง นู่น
ระวังไก่เลย
ข้าว ไข่เจียวกรอบ นี่กรอบๆ เนี่ย กรอบๆ ผัดบวบใส่หมู เปลี่ยนจากหนูมากินนั่น โอ้ คนเตี้ยเนาะ คอหดหมดแล้ว ไม่อยากจะเดินไง ยืดเอวหน่อยดิ เดินให้ยืดเอวยืดอะไร
นั่น เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไก่
เนาะ อยากให้เดินได้ ไม่ขยันเดิน เอาใจยาก
นี่ทุกคน
ขออนุญาตกินข้าวครับ FC ทุกคน แซ่บๆ แบบบ้านๆ ง่ายๆ โอ้ย ยุงมันเข้าตาม เข้าบ้าน ยุงมันเข้าบ้านนะเนี่ย ที่นี่ก็มีในถ้วยนั่นน่ะ เอาไว้ให้แม่ยุมั่งดิ ลุงกินไม่หมดหรอก ลุงกินแค่นี้ นี่นิดหนึ่ง
เอาหมดเลยเนาะ
เอาของยายด้วย เปลี่ยนจากหมูมากินหนู มากินไข่ เปลี่ยนจากไข่มากินหมู เปลี่ยนจากหมูมากินปลา ยังไม่ได้ไปหาปลา หนาว หนาวหนาว กินผักบวบ บวบก็ซื้อมา ตักเด้อตัก ตักไม่เป็น ห้ามเขี่ย <laughs> ทุกครั้งเห็นแต่เขี่ย เขี่ยออก
ลุงน้ำหก เนี่ยน้ำหก
ใครทำน้ำหกอีก
อยากเล่น ได้เฉยๆ ว้าว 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 อันนี้จะผัก
เอาไว้ให้แม่กินมั่ง
เธอกินได้แค่คนเดียวเหรอ แล้วถ้วยไปแล้ว โต๊ะใหญ่อะ ลุงเพื่อนลุงไม่รู้หรอก อ๋อ เดี๋ยวก็เลย นี่ ได้รู้ละ
ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆ อร่อยปะ ขออนุญาตถ่ายแนวตั้งเด้อ ก็ถ่ายภาพแนวตั้งเนาะ
แกะแผ่นออกเลย ยายมองเฉยๆ ไม่รู้มองเพื่ออะไร แซ่บๆ แบบบ้าน
ตื่นเร็วๆ นะ ได้ไปยามกุ้ง ดักกุ้งไว้
ตอนเช้าหรือตอนมืด
ตอนเช้าเลยเนาะ ตอนเช้าหนาวๆ นั่นน่ะ
แล้วตอนกลางคืนล่ะ ตอนนี้อยากไปตอนคืน ตอนนี้อยากไปตอนคืน